คนคะ เราเริ่มทำนายหน้า TikTok ตั้งแต่เดือนกุมภาพันธ์ ทุกคนอยากรู้ไหมคะว่าเรามีรายได้เท่าไหร่ ไปดูกันเลยค่ะ ในเดือนกุมภาเราได้กำไรอยู่ที่ 401 บาท เพราะเราโปรโมทไป 179 บาท มาดูเดือนมีนานะคะทุกคน มีนาเราได้กำไร 492 บาท กราฟเริ่มขยับขึ้นมาแล้วนะคะ พอเดือนเมษาค่ะทุกคน ลองมาดูนะ เมษาเราได้ 1,667 บาทจุด78 สตางค์ แล้วเดือนพฤษภานะคะ วันนี้วันที่ 11 พฤษภาคมค่ะ สิ้นเดือนพฤษภาคมเรามาดูกันว่า เราจะได้นายหน้า TikTok เท่าไหร่จ้า จะสังเกตได้ว่าการทำนายหน้า TikTok มันเป็นผลดีอยู่เสมอเลยนะคะทุกคน ลองดูกราฟนะคะ 3 เดือนที่ผ่านมาที่เราทำถือว่าประสบผลสำเร็จเลยทีเดียวค่ะทุกคน ใครที่ยังไม่ได้เริ่มทำนายหน้า TikTok เป็นอีกแพลตฟอร์มหนึ่ง และเป็นอีกทางเลือกหนึ่งที่เป็นอาชีพเสริมของเราได้นะคะ